สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กอนช.ติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมความพร้อมรับมือในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกณจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมสั่งหน่วยงานปรับอัตราการระบายน้ำในเขื่อนต่างๆให้เหมาะสมเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำโดยไม่กระทบประชาชนโดยมีพลเอกประวิตรเตรียมนั่งหัวโต๊ะประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกณสถานีสูบน้ำกลางคลองหกวาโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีและสถานีสูบน้ำบางขนากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชยานุชิตตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างฝั่งตะวันออกที่รับน้ำผ่านคลองชัยนาทป่าสักปัจจุบันมีปริมาณน้ำไหลผ่านในอัตรา ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยได้ใช้คลองรังสิตประยูรศักดิ์ในการกระจายน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกแม่น้ำบางปะกงสู่อ่าวไทยโดยเร็วนอกจากนี้กอนช.ได้ติดตามปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์และแม่น้ำเจ้าพระยาพบว่าปัจจุบันมีปริมาณลดลงส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาลดลงโดยมีสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเพียงสองจุดได้แก่คลองโผงเพงสถานี ซี สามสิบหก อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง ศูนย์จุดห้าสาม เมตรแนวโน้มระดับน้ำทรงตัวและแม่น้ำน้อยสถานี ซี หกสิบเจ็ด อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำสูงกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดสี่เก้า เมตรแนวโน้มระดับน้ำทรงตัว